สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ้าว DG4 อ้าวเส้นทางชีวิตของตัวกูกูจะดูแลมันเองมึงไม่ต้องมายุ่งแล้วขนาดพ่อแม่ของตัวกูเขายังไม่อยากจะคิดที่จะยุ่งและตัวมึงเป็นใครมึงเป็นว่ามึงเป็นใครกล้าคิดที่จะกล้าเข้ามาทำเป็นโชว์กูอยากรู้ว่ามึงเป็นไรถึงเข้ามาเสือกทำตัวโกโก้กูบอกมึงแล้วบอกแล้วด้วยคำพูดจากหัวใจเพราะชีวิตอนาคตของกูแม่งยังต้องไปอีกไกล
มึงจะดูดบุหรี่ไหมเนี่ย เอางั้นกูวางไว้ก่อนไอ้สัตว์ยังไงมึงต้องดูดไอ้เหี้ยวางไว้ก่อน
เวลาอนาคตของกูแม่งยังต้องเดินไม่ใช่พระหน้าหีคิดแต่จะเข้าไปเบิร์นไงเส้นทางชีวิตของตัวกูกูจะดูแลมันเองมึงไม่ต้องมาเสือกมายุ่งเพราะเส้นทางชีวิตของตัวกูกูดูแลมันเองได้อย่ามาเสือกอย่ามาเข้ามาเสือกและเส้นทางชีวิตของตัวกูกูก็เคยผ่านกับคนที่ชอบเลือกคนหน้าตาดีมีแต่เลือกกูจะต้องเดินหน้าสู้ต่อไปถ้ากูแม่งไม่สู้ชีวิตกูจะต้องเดินต่อไปยังไง
แรปโยกูมาแรปโยไอ้เหี้ยกูอยู่แก๊งโดมิโน ตอนนี้อยู่ที่แมคโดนัลด์พวกมึงก็มาเจอกูได้เพราะว่ากูมันก็ไม่ได้เหมือนใครไม่เป็นไรถ้ามึงจะคิดยังไง จุดหมายของกูคือเส้นชัยเป็นกวยอะไรถ้ามึงข้องใจ พวกมึงก็เจอได้ไอ้สัตว์ได้หายข้องใจ โย ต่อแล้ว เอาเลย
เออไม่ใช่เจอคนที่เป็นโรคมึงไปด่าเขาว่าจนสุดท้ายมึงแม่งก็โดนโบกไงคนโกตัวกูจะหาตัวเองให้เจอจะไม่ขี้โม้แบบมึงไอสัตว์ไอคนหน้าเบอร์กูจะสู้ต่อไปต่อไปมึงจะมาเสือกอะไรกูจะสู้ต่อแล้วกูจะเรียนรู้กับสิ่งที่พี่กูสอนไงกูจะต้องไปให้ถึงกับสิ่งที่กูต้องทำในสักวันให้ได้ไงถ้ามึงไม่รู้ว่ากูทำอะไรเดี๋ยวกูจะบอกมึงเองว่ากูการันตี และกูก็ลั่นไกลเพราะกูจะต่อสู้ต่อไปลั่นให้ไกลไงไม่เหมือนพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเด็กไง
อยากจะบอกว่ากูไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเพราะว่าใจมีพลังเพราะว่ากูยังมีกันและกันตอนนี้ยังไม่มีตังค์ในกระเป๋าไม่เป็นไรกูแม่งโคตรเหงา ผู้หญิงก็ชอบมาสวมเขาไม่เป็นไรเพราะกูมันคนเทาตอนนี้พี่ของกูแบงค์เผาไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออกอะ
ตอนนี้โฟกูไม่โคตรเอาสามองกูพวกกูแม่งล่องจัด กับกูชอบเล่นกับสระเอาสระไอมาเล่นกับสระโอมาเล่นกับโฟจนมันคล้องสระงงเลยดิไอสัตว์กูฝึกตั้งนานสับแบบคำฟิกหวนไปมากูยังงงเลยว่ากูแรปอะไรออกไปถ้าไม่เข้าใจก็ช่างมันไรกูแค่อยากจะทำมันกันอยู่ทุกวัน ตามปากกาอยู่ทุกวันมึงอย่าได้มาประมาทพวกกูไอ้เหี้ยดูถูกพวกกูกันจัง หาว่ากูก๊อปคนนู้นก๊อปคนนี้ก๊อปคนนั้นอ้าวอย่างน้อยกูเล็บเป็กข่าวกูยังทำไอสัตว์ทุกคนมีอุดมการณ์ต่างกัน
เพราะกูจะสู้ตายไงไม่ให้ใครมองกูเป็นคนไม่ดีไงมึงอย่ามาทำดีๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวมึงเองไงเพราะเส้นทางเส้นชัยของตัวกูกูต้องสู้ต่อไปต้องรีบจากความสำเร็จของตัวกูแม่งยังอยู่ไม่ไกลกูจะเดินต่อไปเพื่อแสวงหากูจะเดินตามล่าแล้วก็จะตามหากูจะเดินสู้ต่อไปเพราะในหัวใจของกูมันไม่ใช่อีกา
แต่กูจะโบยบิน แต่กูจะไม่เป็นอีกาที่ทิ้ง แม่ไก่แม่ฟักกูจะเป็นกาที่อยู่กันแบบ ไม่ทิ้งกัน ต่างคนต่างโดดเดี่ยวมีปัญหาชีวิตกันทั้งนั้น พวกกูเลยต้องมาจูนกัน มึงเข้าใจยังเลยกลายมาเป็น LK1 Mob นี่ไง มึงเก็ตยัง